สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมาลำมะลอยครับ มาอยู่หัวหน้าครับอยู่ทางกาฬสินธุ์ <laughs> ครับมาเฮ็ดธุระปะปังเล็กๆน้อยๆครับ ก็เลย มาขุดเอาหวายครับ เป็นต้นหวายเป็นหวายหนามขาวครับ ตัวพ่อเอามาปลูกคุณครับต้นใหญ่มันอยู่พุ่นครับ มันเป็นต้นขึ้นมันก็เป็นเครือ แถวมันก็เป็นหมากครับ เป็นหมากมันนี่หมากมันก็ล่นลงครับผม แถวนี้มันเป็นอุ่มคุ้มดินมันดีบานนี้มันก็เกิดครับ แถวนี้ครับเป็นหวายเหมือนละครับต้นหนึ่งก็พูนปลูกอยู่ทั้งพุ่นครับทั้งหัวหน้าพุ่นก็มี ผม เคยเอาไปเพาะอยู่ครับ เอาหมากแกมันไปเพาะแล้วผมก็เอาไปปลูกคือกันครับแล้วก็ได้ขยายทั้งนี้ เอาไปหมากแกมันเอาไปตำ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 ครับเอาน้ำร้อนลวกตำตำออก แล้วก็ว่านใส่แกบดำครับผม ว่านไว้แต่ว่ากลัวมันจะขึ้นมันก็หึงครับ <laughs> นานครับอันนี้ก็ ที่มันงอกน้ำมันนี่ครับนี่ครับต้นน้อยๆมันนี่ครับผม ก็เป็น ปล่อยไว้ธรรมชาติจังที่เป็น ปีสองปีพุ่นครับมันจึงเกิดขึ้นมานะ <laughs> อันนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวสิไปปลูกทั้งสารคามครับผมเคยเอาไปปลูกแล้วละ แต่ว่าปีนั้นมันแรงบาดนี้ผมบ่มีน้ำหด เอาไปปลูกสิบหลุมครับผม เหลืออยู่สี่หลุมครับ ผมบ่มีน้ำหด ตกแรงมา <laughs> มันตายครับ <laughs> แต่ว่าอันซุ้มมันร้อนมันก็ใหญ่หมดแล้วครับ เลยสิเอาไปปลูกอีกครับพี่น้อง อันนี้สิเอาไปปลูก อยู่เทิงพุ่นครับ เทิงไอ้ โน่นสาครับผมคิดว่า <laughs> แล้วก็ปลูกใส่ แถวแถวข้างหัวครับ แกงใส่ไก่แซ่บครับผม <laughs> มาครับมื้อนี้ พากุดหวายครับ หลายต้นนี้ครับไม่แต่ต้นน้อยๆมันนี่ครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งต้นหน่อยมันครับแต่ต้นหน่อยมันใหญ่ขึ้นมันก็สิเต็มเลยครับนี่ ได้แล้วครับต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวจะขุดเอาแถวนี้แหละครับผม นี่ครับเบี้ยหน่อยมันครับ อันนี้ครับ เมื่อกี้นี่ผมขุดขึ้นจากนี่ครับ นี่ครับต้นหนึ่ง เบี้ยหน่อยมัน นี่ก็ต้นหนึ่งครับนี่ นี่ครับ กำลังขึ้นครับ ผลต้นนั่นครับ ต้นนั้นใหญ่แล้วที่ผมจะขุดเอาอยู่ครับ โอ้ยแถวนี้นี่ เบี้ยหวายหลายครับ เบี้ยหวายหลายขนาดเลย เบิ่งนี่ครับตามันขึ้นนี่เป็นดงเลยล่ะครับนี่ เป็นดงหวายเลยครับนี่ เบิ่งนี่ครับ นี่ครับปล่อยให้มันขึ้นใต้ต้นพอกเลยครับนี่ ปล่อยให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติครับ เหมือนครับ มิแต่หวายล่ะครับนี่มิแต่เบี้ยหวาย เอาไปปลูกเอาไปขยายนี่โอ้ยได้การครับ นั้นมันเพิ่งเกิดมาปีก่อนนั่นนี่ครับนี่ นั่นครับก่อใหญ่มันครับ ก่อใหญ่มันอยู่นั่นครับ นั่นแหละครับก่อใหญ่มัน มันขึ้นไปพุ่นครับบัดนี้ มันขึ้นไปพุ่นครับพุ่นพุ่น พุ่นครับ ขึ้นไปทางเทิงพุ่น มันก็เป็นหมากลงมาครับ <laughs> เดี๋ยวมันนี่มีแต่เบี้ยหวายล่ะครับนี่ แต่ผมยังไม่ทันได้ขุดเอาหรอกครับ ผมจะเอาแต่ ตัวที่มันใหญ่ๆเนี่ย ที่มันทนแดดได้ครับทนแดดได้ถ้าผมบ่ได้รดน้ำ นี่ครับเบิ่งเนี่ยครับ มันใกล้ต้นใหญ่มันเนาะ มันก็ตกลงมาครับผมคุณ หลายครับผม นี่คิดว่าผมจะเอาต้นนี้น้ำละครับนี่ ต้นนี้ครับ แล้วก็ในดงนี่ครับในป่านี่ นี่ครับ ในป่าอันนี้ อันนี้ก็ได้อยู่สองต้นครับนี่ อันที่ผมจับนี่ก็เป็น เครือกอห้อครับนี่หรือบอระเพ็ดครับ <laughs> หลายครับผมเอามาปลูกไว้ก็มันก็ เป็นหมากเป็นหยังมันก็โล้นลงเป็นเครือไปจังสันละครับ ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวต้นนี้บ่เอาแล้วครับมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ให้มัน เป็นต้นแม่ครับ เอาไว้ให้มันเป็นต้นแม่ เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ครับ ผมจะเอาต้นนี้ ต้นนั้นเอาไว้ กับต้นนี้ครับผมนี่ ผมจะเอาต้นนี้ มันใหญ่แน่เดี๋ยวนี้มันหลายอยู่ครับต้นนั้นก็ จะเอาต้นสีใหญ่แน่จักหน่อย อันซุ่มต้นน้อยๆซุ่มนั่นครับ เดี๋ยวเอาไว้ครับบ่เอามันดอก นะครับขุดเอาต้นนี้ครับผม ต้น ต้นนี้เอาไว้ครับนี่ต้นใหญ่มันบ่เอาดอก เอาต้นน้อยนี่เราที่เอาใส่นี่ครับ เดี๋ยวขุดรอบๆครับ เป็นหวายมาจากภูพานผุนเด้ครับนี่ โมเมนธรรมดาเด้ครับ เพิ่นปลูกขายเป็นไร่ เป็นสวนหวายครับ อยู่ทางอำเภอภูพานครับทั้งสังคอ ทั้งบ้านไม้บ้านจัดสรร บ้านสะพานสามเท่านั้นครับ แถวคำเพิ่ม แถวบ้านห้องซิม บ้านไม้บ้านจัดสรรทั้งพุ่นครับผม ทั้งสังคอพุ่นครับ เพิ่นสิเฮ็ดสวนหวายขายอย่างสี่ละครับ เดี๋ยวงัดขึ้นครับผม <laughs> เอาหากมันเป็นน้ำครับ บ่ได้ใส่ถุงมือครับ บ่เป็นหยัง อุ๊ย นี่ครับ ได้สองต้นแล้ว มันบ่ตายหรอกครับเพราะว่าเอาไปเดี๋ยวเราก็เอาไปลงดิน เอาไปปลูกเลยครับเสาร์อาทิตย์นี่แหละพี่น้อง ได้สองต้นแล้วครับผม เอาต้นนี้ครับผม กะ เวลาขุดเท่ากับระวังเนี่ยครับเพราะว่านี่ครับ น้ำมันนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันจะมีต้นน้อยมันครับอยู่ใกล้ๆ พยายามขุดเอาที่มันอยู่ อันบ่เอาดินออกไปหลายครับ เอาแค่ตรงที่มันหากมันอยู่ครับ โอ้เครื่องใหม่กันหลายหลายครับผม เอาโอเคครับ เดี๋ยวงัดขึ้นครับผม เราต้องเอาหากแก้วมันไปนำครับผม ที่มันอันนี้บ่แม่นหยังเด้ครับ มันหากมันติด หากเครือไม้หลาย มันก็เลยบ่ขึ้นซื่อๆครับ เอาได้การครับ เบิ่งนะครับน้ำมือนี่ มีแต่ มีแต่ต้นน้อยมันละครับนี่ โอ๊ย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  ง่ายเอาไปปลูกยามฝน มันจะง่ายครับ บ่ต้องรดน้ำยาก ขุดหลุมแล้วก็เตรียมดิน แต่ต้นใหญ่จังสิ ใส่หลุมละสองต้นก็พอครับ ถ้า ต้นมันยังน้อยแน่ ประมาณจาก ประมาณซ้ำนี้ครับนี่ ประมาณสูงประมาณนี้ก็ใส่ประมาณหลุมหนึ่งก็สามต้นครับ ฝังใส่น้ำกัน หลุมกะ กว้างหาสิบคูณหาสิบครับ <laughs> อ่ะได้ละสามต้นครับผม มาเอาอยู่หมองนี้ครับ หมองงั้น เครือก็ห่อหลายๆนี่ครับหมองเครือต้นบองกับอันบอระเพ็ดหลายๆนี่ครับ ถ้าบ่เอาออกมันก็จะแบบจิมๆกันมันก็จะบ่ดีครับผม ได้แล้วครับ <laughs> โอ้ย มดแดงก็หลาย <laughs> เอา ไปการครับผม มาขุดต้นนี้ครับ <laughs> นี่ มึงย่านเอาอยู่เอาอยู่หันครับจะเอาต้นนี้แล้วผมก็จะขุด สองต้นอยู่นั่นครับผม นั่น ต้นนี้ออกง่ายแท้ <laughs> ต้นหน่อยยังหนียังหลายอยู่ครับนี่โอ้ เอาเอาต้นนี้ออกกัน ต้นหน่อยมันก็จะได้ขึ้นครับ เอาไปแกงใส่ไก่เพิ่นว่าออมหวายครับ ออมใส่ไก่นี่เอ้ยได้การครับผม แซ่บครับ แกงใส่ข้าวเบื่อน้ำเด้ครับ เป็นอย่างย่อยๆครับผม <laughs> เอา ได้การครับ <laughs> อีสานสมปีมาลำมาลอยครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาทั้งกาฬสินธุ์ครับ มาขุดเอาไว้ อยู่ โคกหัวหน้าครับเอาไปปลูกไว้ทั้งสารคามครับทั้งสารคามพุ่นเพิ่นบ่ค่อยกินหวายแล้วครับ ผมสิเอาไป ปลูกให้มันเกิด <laughs> ได้รับความนิยมให้เพิ่นกิน <laughs> ให้เพิ่นแล้วผมจะเฮ็ดเป็นสวนขาย <laughs> สิคือบ่บุเอาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะขุดข้างหลังต่อครับ ต้นหวายผมที่ขุดได้ครับ นี่แหละครับเดี๋ยวจะเอาไปปลูกไว้ทั้งสารคามครับ กะทั้งหมดกะ เก้าต้นครับอยู่ในกระถางนั้นหากระถางครับเดี๋ยวผมใส่ ถุงดำหน่อยครับทั้งนั้น กะ อีกซี่ครับเป็นเก้า นี่แหละครับ <laughs> หวายผมครับที่ขุดได้ครับ ใส่กระถางนี่ทั้งหมดหาครับ อยู่ในนี่ซี่ครับผม ก็เป็น อยู่เก้าต้นครับผมผมจะเอาไปปลูกผมจะใส่สองครับหลุมละสองอันใหญ่สลับอันน้อยครับผม เดี๋ยวอีกอันนึง ที่เป็นตัวน้อยก็สิใส่สามครับ <laughs> ได้การครับผมสิได้อยู่หนึ่งสองสาม ได้อยู่ หาหลุมครับผม ซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะครับเดี๋ยวจังค่อยๆเอาไปขยายครับผม เพราะว่าอยู่พุ่นกับหลายหลุมแล้วครับอยู่พุ่นกับสี่หาหลุมคือกันครับหาหลุมเอาไปอีกหาก็จะเป็นสิบหลุมแล้วครับซ้ำนี่ก็ได้การครับผม <laughs> เดี๋ยวคนไปใส่รถครับวันนี้เอ้ย